สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกรบัวเฮง รหัสนักศึกษา 660910887 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเพลง Hello mama ครับ ไปชมกันเลยครับ เพลง Hello mama นะครับ เป็นของวงวงหนึ่งครับ ชื่อว่าวง TAITOSMITH ครับ ก็คือประเภทของเพลง เป็นเพลงเกี่ยวกับเพลงเพื่อชีวิตครับ ความเป็นมาของเพลงนี้นะครับ มาจากศิลปิน 6 คนได้นำความรู้ในการใช้ชีวิตในสังคม มาสร้างเพลงนี้เพื่อให้บทเรียนเกี่ยวกับคนกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ในการใช้ชีวิตในสังคมนะครับ ความโดดเด่นของเพลงนี้นะครับ ก็คือการนำเนื้อเพลงของภาษาอังกฤษเข้ากับภาษาอีสานของบ้านเรานะครับ เพื่อให้บทเรียนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับ ความประทับใจของผมในบทเพลงนี้นะครับ ก็คือมีท่อนเพลงอยู่ท่อนหนึ่งที่เอ่ยว่าบ่มีหยังดอกอีแม่ลูกสบายดี ซึ่งบ่งบอกถึงเราได้แบกความฝันหรือว่าความหวังของบ้านออกมาใช้ชีวิตในเมืองกว้างในเมืองกรุง และเราซึ่งแบบว่าลำบากหรือว่ายากเข็ญแค่ไหน เราก็ไม่อยากจะบอกให้ทางบ้านรู้ครับ เพราะว่าไม่อยากให้ทางบ้านไม่สบายใจเกี่ยวกับเราว่าเราลำบากการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ ความรู้สึกกับเพลงนี้นะครับ ก็คือผมชอบมากๆเลย มันช่วยสอนตัวผมนะครับ ซึ่งต้องตั้งใจเรียน เรียนได้บ้างเรียนไม่ได้มั่ง พ่อแม่ถามว่าเรียนได้เปล่าสบายดีไหมผมก็จะบอกว่าสบายดีเรียนได้ ซึ่งผมจะไม่บอกให้ทางบ้านต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าผมต้องสู้ต่อไปแล้วก็ต้องทำความสำเร็จและนำความสำเร็จนี้ไปฝากพ่อแม่ครับ ซึ่งถ้าใครอยากฟังเพลงนี้ ผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะครับ ซึ่งไปฟังกันได้เลยนะครับ เป็นบทเพลงที่สอนชีวิตเราแล้วก็ให้บทเรียนเราในการใช้ชีวิตนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอเพลงที่ชอบของผม ซึ่งใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมขอกลับลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย